สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย ศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม วันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพบกับทีมชาติไต้หวันและมองโกเลีย แฟนๆวอลเลย์บอลเตรียมเชียร์กันให้สุดใจโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย ลุยศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจว ประเทศจีน โดยทีมชาติไทยได้เดินทางไปเตรียมการแข่งขันที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะลงสนามแข่งขันในวันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ชุดลุยหางโจวเกม เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ หัวเสาวิภาวีสีทอง ศศิภาพร จันทวิสูตร อัชราพรคงยศ ชัชชุอร โมกศรี บอลเร็ว ทัดดาว นึกแจ้ง จรัสพร บรรดาศักดิ์ หัตถยาบำรุงสุข เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด สิริมามานะกิจ บีหลังพิมพิชยากกรำ สุนัชชา สุขสด ตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อย ผู้จัดการทีม สมชายดอนไพรยอด หัวหน้าผู้ฝึกสอนดนัยศรีวัชระเมธากูล ผู้ฝึกสอนชำนาญดอกไม้ ผู้ฝึกสอนวรรณาบัวแก้ว แพทย์ประจำทีม วิทวัฒน์เจนบุญไทย นักกายภาพบำบัด ทิพรัตน์แก้วใส สำหรับกีฬาวอลเลย์บอลหญิงจะแข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายนถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกทีมชาติไทยในฐานะรองแชมป์เก่าถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับไต้หวันและมองโกเลีย ซึ่งรูปแบบการแข่งขันจะเอาทีมอันดับหนึ่งและสองของแต่ละกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบสองต่อไป โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยจับฉลากได้กลุ่ม บี เจอกับไต้หวันและมองโกเลีย โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบไต้หวันที่สนามเตอฉิง สปอร์ตเซ็นเตอร์ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีมองโกเลียพบไทยที่สนามเตอชิง สปอร์ตเซ็นเตอร์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ